เกิดมาก็เห็นต้นมันใหญ่อยู่อย่างนี้แล้ว ผู้ใดเกิดมาก็เห็นเนาะบักเฟืองต้นนี้ ตะกี้ก็สิมีห่านหมอลำอยู่นี่เนาะ ไม่ส้มมากไม่เปรี้ยวมาก นี่ค่ะหน่วยมัน กำลังดีกำลังดี บ่ต้องเกิดมาก็เห็นต้นมันใหญ่อยู่อย่างนี้แล้ว ผู้ใดเกิดมาก็เห็นเนาะบักเฟืองต้นนี้ ตะกี้ก็สิมีห่านหมอลำอยู่นี่เนาะเกิดมาก็เห็น ต้นมันซ้ำนี่เนาะ จนตอนนี้ก็ต้นมันเริ่มเป็นโพงแล้วบัดนี้ ดูกลัวมันล้มเนาะ ไฟเขาไฟสอดเกือบตาย บ่บ่บอกไผ หามะเฟืองไปตำลูกยอค่ะ สมัยก่อนเขาตำใส่โคกมือเนาะพุ่นนะ มันเป็นโพง มะเฟืองเก่าแก่มากพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ นะคะน่าจะเกินร้อยปี มะเฟืองค่ะมะเฟือง ขึ้น คิดเบิ่งเจ้าของก็สิหกสิบแล้วเนาะ ไม่ส้มมากไม่เปรี้ยวมาก นี่ค่ะหน่วยนะ กำลังดีกำลังดี บ่ต้องไม่แต่สิร้อยกว่าปีแล้วแหละเนาะ ยายหน่อยเกิดมาเห็นบ่บักเฟืองต้นนี้
ไม่ใช่การว่าปลูกแต่ละคนบาหน่อย
บ่เกิดมาก็เห็น ต้นมันซ้ำนี่เนาะ จนตอนนี้ก็ต้นมันเริ่มเป็นโพงแล้วบัดนี้ ดูกลัวมันล้มเนาะ มาเห็นก็ ว้ายมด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 เกิดมาก็เห็น ต้นมันซ้ำนี่เนาะ จนตอนนี้ก็ต้นมันเริ่มเป็นโพงแล้วบัดนี้ ดูกลัวมันล้มเนาะ เกิดมาก็เห็น ต้นมันซ้ำนี่เนาะ จนตอนนี้ก็ต้นมันเริ่มเป็นโพงแล้วบัดนี้ ดูกลัวมันล้มเนาะ ไม่ส้มมากไม่เปรี้ยวมาก นี่ค่ะหน่วยนะ กำลังดีกำลังดี บ่ต้องกล้าบอกใครยันยันแม่ดา มาจอบเบิ้งนางเอกหมอลำ <coughs> เนาะ มาเห็นก็ ว้ายมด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  <laughs> แม่นบ่ แม่นบ่ยายหน่อย ตะกี้มีห่านหมอลำอยู่หม่องนี้เด้ อยู่ อยู่คุมนี่ นี่ค่ะ มะเฟืองต้นนี้มะเฟืองต้นนี้น่าจะร่วมร้อยร้อยกว่าปีแล้วเนาะ มึงเนี่ยหมด <laughs> หมดแดงหมดแดง จะมาต่อย จะมาต่อยมะเฟือง มาเห็นก็ ว้ายหมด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  หามะเฟืองไปตำลูกยอค่ะ สมัยก่อนเขาตำใส่โคกมือเนาะ <laughs> แม่นบ่ แม่นบ่ยายหน่อย ตะกี้มีห่านหมอลำอยู่หม่องนี้เด้ มาเห็นก็ ว้ายมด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  <laughs> มดแดงมดแดง จะมาต่อย จะมาต่อยมะเฟืองกล้าบอกใครหยันหยันแม่ดา มาจอบเบิ้งนางเอกหมอลำ <coughs> แล้วกล้าบอกใครหยันหยันแม่ดา มาจอบเบิ้งนางเอกหมอลำ <coughs> แล้ว เออ อืมตะกี้ สมัยก่อนก็มีห่านหมอลำอยู่นี่แล้วนี่ยังจำได้อยู่หน่อยๆมาจับสายไม่แต่สิร้อยกว่าปีแล้วแหละเนาะ ยายหน่อยเกิดมาเห็นบ่บ่เฟืองต้นนี้
ไม่ใช่การว่าปลูกแต่ละต้นดาวน้อย
บ่นะ มันเป็นโพรง มะเฟืองเก่าแก่มากพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องค่ะ นะคะกล้าบอกใครหยันหยันแม่ดา มาจอบเบิ้งนางเอกหมอลำ <coughs> เนาะเกิดมาก็เห็น ต้นมันซ้ำนี่เนาะ จนตอนนี้ก็ต้นมันเริ่มเป็นโพงแล้วบัดนี้ ดูกลัวมันล้มเนาะ <laughs> แม่นบ่ แม่นบ่ยายหน่อย ตะกี้มีห่านหมอลำอยู่หม่องนี้เด้ หามะเฟืองไปตำลูกยอค่ะ สมัยก่อนเขาตำใส่โคกมือเนาะ เออ อืมตะกี้ สมัยก่อนก็มีห่านหมอลำอยู่นี่แล้วนี่ยังจำได้อยู่หน่อยๆมาจับสายพุ่นนะ มันเป็นโพรง มะเฟืองเก่าแก่มากพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องค่ะ นะคะหมด <laughs> หมดแดงหมดแดง จะมาต่อย จะมาต่อยมะเฟืองน่าจะเกินร้อยปี มะเฟืองค่ะมะเฟือง ขึ้น คิดเบิ่งเจ้าของก็สิหกสิบแล้วเนาะ <laughs> แม่นบ่ แม่นบ่ยายหน่อย ตะกี้มีห่านหมอลำอยู่หม่องนี้เด้ สุกมาก เฮิมเฮิมว่าสันติ นี่ค่ะ เก่าแก่มากนะคะมะเฟืองต้นนี้ ไฟเขาไฟสอดเกือบตาย บ่บ่บอกไผ น่าจะเกินร้อยปี มะเฟืองค่ะมะเฟือง ขึ้น คิดเบิ่งเจ้าของก็สิหกสิบแล้วเนาะ ไม่ส้มมากไม่เปรี้ยวมาก นี่ค่ะหน่วยนะ กำลังดีกำลังดี บ่ต้อง ไม่ส้มมากไม่เปรี้ยวมาก นี่ค่ะหน่วยนะ กำลังดีกำลังดี บ่ต้อง หามะเฟืองไปตำลูกยอค่ะ สมัยก่อนก็ตำใส่โคกมือเนาะสุกมาก เฮิมเฮิมว่าสันติ นี่ค่ะ เก่าแก่มากนะคะมะเฟืองต้นนี้ มาเห็นก็ ว้ายมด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 อยู่ อยู่คุมนี่ นี่ค่ะ มะเฟืองต้นนี้มะเฟืองต้นนี้น่าจะร่วมร้อยร้อยกว่าปีแล้วเนาะ มึงเนี่ย
ซ้อมหมอลำอยู่นี่
เออ อืมตะกี้ สมัยก่อนก็มีหานหมอลำอยู่นี่แล้วนี่ยังจำได้อยู่หน่อยๆมาจับสายอยู่ อยู่คุมนี่ นี่ค่ะ มะเฟืองต้นนี้มะเฟืองต้นนี้น่าจะร่วมร้อยร้อยกว่าปีแล้วเนาะ มึงเนี่ยน่าจะเกินร้อยปี มะเฟืองค่ะมะเฟือง
คิดมันเจ้าของอายุจักปี
ขึ้น คิดเบิ่งเจ้าของก็สิหกสิบแล้วเนาะ กล้าบอกใครยันยันแม่ดา มาจอบเบิ่งนางเอกหมอลำ <coughs> เนาะสุกมาก เฮิมเฮิมว่าสันติ นี่ค่ะ เก่าแก่มากนะคะมะเฟืองต้นนี้
ซ้อมหมอลำอยู่นี่
เออ อืมตะกี้ สมัยก่อนก็มีหานหมอลำอยู่นี่แล้วนี่ยังจำได้อยู่หน่อยๆมาจับสายไปตำลูกยอ ทีนี้เขาตำบักเฟืองใส่ลูกยอ แซ่บเด้อค่ะ บักเฟืองต้นนี้ก็ผสมบ่ค่ะอยู่ อยู่คุมนี่ นี่ค่ะ มะเฟืองต้นนี้มะเฟืองต้นนี้น่าจะร่วมร้อยร้อยกว่าปีแล้วเนาะ มึงเนี่ยน่าจะเกินร้อยปี มะเฟืองค่ะมะเฟือง
คิดมันเจ้าของอายุจักปี
ขึ้น คิดเบิ่งเจ้าของก็สิหกสิบแล้วเนาะ ไฟเขาไฟสอดเกือบตาย บ่บ่บอกไผ ไม่หมด <laughs> หมดแดงหมดแดง จะมาต่อย จะมาต่อยมาเฟือง <laughs> แม่นบ่ แม่นบ่ยายหน่อย ตะกี้มีหานหมอลำอยู่หม่องนี้เด้ หมด <laughs> หมดแดงหมดแดง จะมาต่อย จะมาต่อยมาเฟืองหมด <laughs> หมดแดงหมดแดง จะมาต่อย จะมาต่อยมะเฟือง หามะเฟืองไปตำลูกยอค่ะ สมัยก่อนเขาตำใส่โคกมือเนาะน่าจะ พอร้อยปีบ่จะวะ น่าจะคุณนะ มันเป็นโพรง มะเฟืองเก่าแก่มากพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ นะคะคุณนะ มันเป็นโพรง